สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพี่ดาแม่นปั๊วหรือแม่ดาแม่นปั๊วนะคะ วันนี้พี่ดาจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีมังกรในช่วงนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวกับเรื่อง การงาน การเงิน ความรักสุขภาพร่างกายว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะแต่ก่อนอื่นเลยพี่ดา ขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วหรือแม่ดาแม่นปั๊วด้วยนะคะใครที่แชร์ให้พี่ดาแม่นปั๊วก็คือหนึ่ง ขอให้ความรักประสบความสำเร็จการเงินการงานประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะให้ทวีคูณไปร้อยเท่าพันเท่าเลย นะคะสำหรับชาวราศีมังกรแล้วก็ใครที่แชร์ให้พี่ดาพี่ดาก็ขอกราบขอบพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ นะคะแล้วพี่ดาจะมาพูดถึงหนึ่งอันดับแรกคือเกี่ยวกับการงานการงานของชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างการงานของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ใครที่คิดอยากสมัครงานคุณรีบสมัครเลยไม่ต้องลังเลใจเลยนะคะหรือคิดอยากจะลงทุนอะไรช่วงนี้เป็นช่วงที่โชคดีของคุณอยู่แล้วในเรื่องการงานคุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างที่จะช่วยเหลือคุณได้สำหรับชาวราศีมังกร นะคะแล้วก็ จะเป็นอะไรที่ ถ้าจะไปสัมภาษณ์งานหรืออะไรคุณถ้าเป็นคนเพศตรงข้ามหรือผู้หญิงที่รุ่นเขาไล่เลียงกับคุณหรือรุ่นน้องสัมภาษณ์นะคุณได้แน่นอน นะคะสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงนี้ถือว่าสวรรค์เปิดทางแทบทุกด้านเลยก็เป็นอีกหนึ่งราศีประจำเดือนมีนาเนี่ยถือว่าดีมากนะคะสำหรับชาวราศีมังกรนี้ ที่มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับความรัก ความรักของชาวราศีมังกรนี่เป็นอย่างไรบ้างความรักของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ก็ยังถือว่า คนที่ห่างเหินกันมานานช่วงนี้อาจจะมาเจรจาหรือพูดคุยกันมากขึ้นนะคะแล้วพูดคุยกันรู้เรื่องด้วยในช่วงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอ้โหก็ถือว่าเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะในช่วงนี้เนาะอาจจะมีเรื่องมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งกันนิดนึงเข้าใจผิดกันนิดนึงแต่ก็ถือว่าคุณเคลียร์กันได้และลงตัวนะคะก็เป็นอะไรที่ถือว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอาจจะพ่อแง่แม่งอนกันนิดนึงแต่ก็ถือว่า ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ก็ถือว่าความรักก็ถือว่าไปได้สวย นะคะเกี่ยวกับเรื่องความรัก แล้วสุขภาพร่างกายเป็นอย่างไรบ้างสุขภาพร่างกายของชาวราศีมังกรในช่วงนี้ ก็อาจจะบางพวกจะเจ็บเนื้อเจ็บตัวตามร่างกายนะคะเพราะว่ามันอาจจะทำงานโหมนานหนักหน่อยแต่ว่าก็ถือว่า คุณไปนวดมั่งหรือว่าออกกำลังกายมั่งนะคะคุณก็จะดีขึ้น ในเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วก็สิ่งที่ระวังก็คือช่องท้อง เข่า หลังขา ของคุณอาจจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควร นะคะที่ประจำเดือนมีนาคมนี้เนาะแต่การเสริมดวงของชาวราศีมังกรในช่วงนี้คุณอาจจะคิด ไปทำบุญที่วัด นะคะไปถวายสังฆทานนะคะแล้วก็ ไปปล่อยปลานะคะหรือคิดอยากทำบุญบ้านหรือทำอะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการทำบุญคุณทำได้เลยนะคะในช่วงนี้เพราะว่าถ้าคุณทำแล้วทุกสิ่งทุกอย่างทั้งงานทั้งเงินเนี่ยคุณจะมาแบบไม่คาดฝันเลยช่วงเดือนมีนาคมนี้ นะคะแต่ก็ถือว่า ราศีมังกรในช่วงเดือนมีนานี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมังกรที่น่าจับตามองมากนะคะ พี่ดาขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มาดูคลิปพี่ดา นะคะแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ